โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกัน การหนีโรงเรียนนี่นะ หนีโรงเรียนจะมีคนงอแงหรือเปล่านะหนีโรงเรียนเนี่ย หนีโรงเรียนเอ้ยจะมีคน
เอ๊ะ
งอแงสิคุณครูถือไม้เรียวแล้ว คุณครูถือไม้เรียวแล้ว เอาแบบปกตินะครับสีเขียวเหรอ
ใช่
โอ้โห เข้ามาในโรงเรียนที่เงียบเหงา
พ่อ
เอ้า
หนูเหยียบหัวพ่อเลย
แล้วรู้เหยียบขี่คอพ่อทำไมนะ โอ้โถเอ้ย โอ้โหคุณครูเขาถือไม้อะไรนะ
พ่อหันมาดูหนูชื่อว่าต้นสนนะพ่อ
ตัวชื่อต้นสนนะ
พ่อเก็บเหรียญเร็ว
เก็บนี่เหรอมีเหรียญ เก็บตังค์ก่อนนะนี่เขาคุณครูเขาทำอะไรอะลูก
เอาส้มพิซซ่าอันนี้อยู่
ครับ ซ่อมพิซซ่าเหรอ
ใช่
แล้วเราอ่านหนังสือกันก่อนไหม
เขาบอก
เขาบอกว่าอะไรเนี่ย จะ ฉันจะไม่ขอพิซซ่าฟรีจากพิซซ่าบด
ฮะ เขาหันมาแล้ว
แล้วเราจะไปทางไหนกันดี
นี่ไง
ลูกอยู่ไหนอ่ะ
หนูอยู่นี่แล้ว
ไหนอ่ะโอ้ดูขึ้นบนแล้วเหรอเราต้องไปทางนั้นได้แล้วลูก เอ้ยพ่อจะขึ้นไปก่อนนะเว้ย
พ่อดู
อะไรอะไรพ่อดูก่อนนะ โอเค
พ่อดูดูชื่อ
อ๋อ พ่อจะไปแล้ว
หนูไม่มี แล้วอ่ะ
เอออย่างนี้เหรอ เขาวิ่งมาหาพ่อแล้ว
โอ้ยเจ็บอะไรไปหมดเลยเจ็บขาเจ็บแขนเจ็บหัว
ไม่มีการออกจากชั้นเรียน เนี่ยพ่อโดนจับมาแล้วอ่ะลูก
พ่อ
ว้าล่วงอ้อ
พ่อหนูเจ็บขาเจ็บแขนเจ็บหัวไปหมดแล้วเนี่ยเจ็บตัวไปด้วย
เจ็บตัวไปด้วยเลยอ่ะโอ้ยเนอร์ไปเลย เนอร์ไปเลยลูกอยู่ไหนแล้ว
พ่อ
ครับ
รู้ไหมว่าตรงนี้มันมีตังค์
มีตังค์ด้วยเหรอไหนไหน
ตามหนูมา
โอเคพอจะตามลงไปนะ
ตามนักเรียนต้นสนมา
ได้เลยนักเรียนต้นสน
นี่
พอจะตามนักเรียนต้นสนมาเจอตังค์ด้วยเหรอโอเคเก็บตังค์ก่อนโอ้ยลูกพ่อเก็บตังค์หน่อย
โอ้ยเกือบแบนไปเดียว
โอ้ยโอ้ย เกือบแบน
โอ้ย
เอานักเรียนต้นสนรอพ่อด้วยสิเอ้ย
โอเค
เก็บตังค์เหรอ
เดินตามพิซซ่าไป
เดินตามพิซซ่าไปเหรอได้เลยได้เลย
กู มีบันไดด้วย
ขึ้นบันไดไปเลยนะ
เอ้ยมีพิซซ่าหนูหิวมากเลยพิซซ่าหนู
เออหิวมากกินพิซซ่ากันก่อนไหม
งำงำงำ
โอเคไปเดินตรงท่อเนี่ยเหรอ
โตโต
ท่อตกเหรอนี่เหรอ
อ้าวทำไมพ่อค้างอ่ะ
เอาพ่อไม่บอกว่าพ่อท่อตกตรงนี้
พ่อทำไมพ่อหนูค้างอ่ะ
มันตกลงไปแล้วไง
มันตกลงไปแล้ว
ของพ่อก็ตกไปกับท่อเมื่อกี้นั่นแหละ ไปลุยต่อ โอ้ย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 ให้พ่อมาเล่นอะไรเนี่ย มันเสียวชะมัดเลยเนี่ยมันสูงมากเลย
โอ้ หนูเหม็นมาก
เหม็นมากเลยเหรอมันมีน้ำเหม็นเหรอ
มีน้ำขี้นะ
ว้ายน้ำขี้ไม่เอาน้ำเหม็นสิ
น้ำเหม็น
ว้า ตึง เอาแล้วพ่อไปยังไงเปิดเข้าไปเลยเหรอ พ่อก็ลืมไม่รู้เลย ไปไหนต่อ
ว้ายตามกล้วยไป
กล้วยเหรอหยิบกล้วยได้เลยเหรอ เอาให้ที่เดิน
ว้ายมีพิซซ่า
โอ้ย โอ้ยพิซซ่าพิซซ่าพิซซ่า
พิซซ่า
พิซซ่าอีกแล้วเอ้าลูกอยู่ไหนอ้าว โอ้ย
น่ากลัวใช่ไหม
กินซะอร่อยแอะ
กินซะบ่ได้
กินพิซซ่าซะดีวะอ้าวพ่อโดนกินอ่ะ
กินพิซซ่าบ่ได้
ลูกครับรอก่อนพิซซ่าอะไรพ่ออีกแล้วเนี่ย เอ้ยทำไมพ่อวิ่งหนีไม่ผ่านนะ เฮ้ยลูกมันยากก็เกิดความสามารถพ่อหรือเปล่า เฮ้ยหนี หนีเอ้ยพิซซ่ามันเร็วเกินไปไหมเนี่ยลูก
ได้
โอ้ย โอ้ย เจ้าพิซซ่าเดี๋ยวก็พ่อก็จะกินนั่นนี่ ลูกอยู่ไหนเนี่ย
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอลูก
มันมีกับดักด้วยนะ
กับดักเหรอ
ใช่กับดักอะ
อ๋อพ่อหาลูกไม่เจอพ่อโดนพิซซ่ากิน
กับดัก กับดัก
ว้าย โอเคเก็บตังค์ก่อน ใช่ไหม
ตั้งครับ เก็บ
โอเคโอ้โหกับดักเยอะเลยเราไปทางไหนกันดีอ่ะ เข้าประตูใช่ไหมเข้าประตู
พ่อหนูซื้อโคคาโคล่าได้ไหม
อุ้ยลูกครับอันนี้มันมีคนอยู่ในห้องที่เราออกมาด้วยเนี่ย
ใช่
มันคือห้องเรียนที่เราออกมา
โอ้กับดัก
ไปเลยครับไปเลย
โอ้
ไปพาพ่อไปหน่อย เดินดีๆเหรอ เฮ้ยโดดเฮ้ย พ่อขี่คอลูกไปได้ไหม เดี๋ยวพิซซ่ามันจะเดี๋ยวมันจะกัดคอพ่อ อะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้เหมือนกับใครโดนตัด
พ่อ หนูซื้อโคคาโคล่าได้ไหม
ครับผม อ๋อก็ซื้อเหรอมันซื้อได้หรือเปล่ามันทำให้เรากระโดดสูงขึ้นก็ได้นะน้องก็ซื้อไปดิ
ซื้อได้
พ่อไม่ซื้อหรอกพ่อเผื่อพ่อจะไปเจอปืนใหญ่ๆพ่อจะได้ซื้อปืน
หนูอยากซื้อปืนใหญ่ๆมั่ง
เก็บตังค์ไว้ก่อนเผื่อจะมีปืนใหญ่ๆ เอาลูกลงไปทำไมตรงนั้นน่ะ มันเป็นหนามเหมือนทุเรียน
หนูเบรกไม่ได้
เป็นหนามเหมือนทุเรียนเลย
หนู เบรกหัก
เบรกไม่อยู่หรอก
เบรกไม่อยู่ หนูเบรกไม่อยู่
ชนพ่อเหรอพ่อจะ
เอีย
เออ
เนี่ยหนูเบรกไม่อยู่
โอเคโอเคไปกัน
เอีย
ต่อ
เอีย
โอ้นี่มันยากเหมือนกันนะเนี่ยลูกเพราะว่า
เอีย
ไปขึ้นไปขึ้นบน ขึ้นบนไปต่อไปต่อไปต่อดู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 โอ้เหรอ อะไรอะ
เลยเขาผู
ไปตรงไปตรงไปตรงไป เร็ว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 ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
โอ้
ขึ้นบันไดขึ้นแล้วมีเพื่อนตามมาแล้วโอ้ยเพื่อนเขาเบียดพ่อจังเลย
โอ้ย
โอ้ยนั่นไง เป็นอะไรเหรอครับมันต้องไปปิดฟาวิกก่อนเหรอ
ใช่ปิดไฟชีวิต
เพื่อนดูเพื่อนกันพ่อดูเพื่อนกัน
วี
เพื่อนข้างบนเหรอ อ๋อพ่อนี่ดู เอาว่ะ
ปิดแก๊สวาล์วก่อนเอ้า
ปิดวาล์วแก๊สก่อน
หนูปิดไม่ได้
พอปิดแล้วแล้วลูกเป็นอยู่ไหนอ่ะ
หนูตุยไป
โอเคพ่อมั่วมาเลย อ้าว อ้าวโอเคพ่อมาแล้ว
เอา เบรกไม่อยู่
เออไปเร็วลูกเร็วไปเร็วเข้ามาเข้ามาเข้า
เอา
ไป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 อันนี้คือโรงอะไร
เบรกไม่อยู่
นี่เขาเรียกว่าโรงยิม
โรงยิม เขาเรียกว่าโรงยิม
ใช่มีคุณครูเต็มเลย คุณครูไปทางนี้ดีกว่า คุณครูจะจัดการเรา โอ้โหอันนี้มันคืออะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดฮะ คุณครูมาต้นตอนคุณครูมาข้างหลังพ่อเห็นไหมเนี่ย
เห็นอยู่
เนี่ยคุณครูวิ่งตามพ่อมาแล้วโอ้ยเราอย่าเพิ่งตามพ่อมานะ
คุณครูวิ่งเร็วมาก
คุณครูทำไมคุณครูเร็วเกินไปแล้วเมาคุณครูเร็วเกินไป
แต่ว่าคุณครูตามหนูไม่ได้แล้ว
คุณครูเร็วไปหรือเปล่า
คุณครูตามหนูไม่ทันแล้ว
โอ้ยคุณครูวิ่งเร็วมาก วิ่งไล่กัดจะตีพ่ออยู่ได้ลูกคุณครูอ่ะ พ่อไม่ได้มาเรียนนะพ่อมาตามลูก ใช่ไหม พ่อมาตามลูกกลับ ไปไหนต่อวิว
โอ้ยหนูไม่ไหวแล้วหนูจะกลับบ้านแล้ว
เออ
เอ้า
เร็วๆกลับบ้านกันเถอะเอาลูกลงไปแช่น้ำร้อนเหรอ
ใช่
ลูกไปแช่น้ำร้อน
หนูกลายเป็นลาวา
เหรอแช่น้ำร้อนเหรอมันอากาศมันเย็นเกินไปเหรอ
อากาศเย็นขึ้น
เออมันหนาวเลยนะมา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 แล้วพ่อรออยู่
เอา
เอาไปแช่น้ำร้อนอีกแล้วเหรอ โอ้โหมันสูงมากเลยนะ
ยังไม่ได้เจดำเนินเลย
ว่าระวังตกเลยนะโอ้โหมันโดดยากมากเลยนะ ลูกจะผ่านไหมเนี่ยอ๋อ
เฮ้ยเมื่อกี้หนูเห็นขาพ่อหรือเปล่า
พอกระโดดขึ้นเกาะมาพ่อผ่านมาแล้วพ่อรอเชียร์ลูกก่อน ลูกชายเร็วเร็วเร็วต้นสนครับต้นสนครับเอ้าแช่น้ำร้อนอีกแล้วมันร้อนมันหนาวขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้า
เอ้าชิ
หนาว
หนาวเหรอพ่อก็หนาวเหมือนกัน ขึ้นมาเร็ว โอเค โอ้ยลืมกระโดดหรือเปล่า มารอได้ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบ
เพื่อนผลัก
เพื่อนผลักลูกเหรอ
เพื่อน
เอาไปก่อน ใจเย็น
เอ้า
เอา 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 เออ
เอาพอแล้ว
มันก็จะไปว่าให้ลูกไปก่อนลูกไปก่อนเลย โอเค ลูกก็ล่วงไปแล้ว ลูกเรากระโดดดีๆแม่นแม่นโอเค very good ไป อุ้ย อันนี้ระวังสะพานมันจะขาดไหมนะลูก ระวังนะ
โอ้
อ้าว
ย
เอาพ่อกระโดดไม่ผ่านเหมือนกัน เอาพ่อกลายเป็นเอาทำไมพ่อไม่เป็นไรอ่ะลูก เฮ้ยพ่อไม่เป็นไรเลยพ่อเล่นน้ำวาวาได้เลยโอ้โหเย็นมากโอ้เย็นมาก
บู
แต่ว่าห้ามตกลงไปข้างล่างนะ
เอา
เอา ตกลงไปข้างล่างไม่โดนลาวาหรอก ทำไมไม่โดนพ่อก็ยังโดนอยู่นี่ <laughs> เอากระโดดเลยเหรอ โอ้โห ถึก ถึกเอ้า
พาหนูตรงลึกเลย
โอ้
พาตรงนี้หนูตรงลึกเลย
เหรอโอเคพ่อผ่านมาแล้วเหมือนกัน
มีตังค์
มีตังค์พ่อเก็บตังค์แล้วลงไปข้างล่างก็มีอีกเหรอ โอเคเก็บตังค์ขึ้นไปข้างบนโอ้ยร่วงเหมือนกันลูกเลยทำไมมันร่วงล่ะลูก
โอ้ย หนูเบรกไม่อยู่
นั่นน่ะสิมันเบรกยากขนาดนั้น
พ่อก็ไม่อยู่พ่อมันก็เบรก
ใช่ พ่อก็เบรกไม่อยู่เหมือนลูกเลย
วู้
เฮ้ยอันนี้มันขาดนี่นาดีนะพ่อไม่ได้ไป ไปเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะเขาบอกว่า หยิบตรงนี้แล้ว ขอที่กลางกระบาดโนโน
ใช่เขาบอกให้เอาไปขุดตรงกลางกระบาดขุด
ห้ามขุดตรงนี้เด็ดขาด
สีแดง พ่อขุดสีนี้โอเค โอเค โอเค โอเคซ้ายเหรอโอเค โอ้จะเจอลูกแล้วโอ้ลูกไปไหนแล้ว ทางซ้ายเหรอ ทางขวาเหรอ ทางขวาเหรออ้า พ่อคุณไปเจออะไรก็ไม่รู้
หนูไปกันนะพ่อ
ครับรอก่อนหน่อยดีพ่อหลงทางอยู่เนี่ย
ตู
อ๋อลงข้างล่างเหรอ
ตู
โอ้ยโอ้ย
ตู
โอเค
เอ้า
ไอ้กากบาทคืออะไรอ่ะอ๋อกากบาทคือกระโดดดึงดึงเหรอดึงโอเคโอ้ เขาให้เราทำอะไร
วิ่งแข่ง
วิ่งแข่ง ว้าโอ้เรียบร้อยเลยพ่อล่วงไปก่อนเลยอันดับแรก
หนูก็ล่วง
เราไปวิ่งแข่งก่อนเลยนะเดี๋ยวพ่อตามไป
ดูข้างหลังเลย
ระวังนะครับ มองไม่เห็นหน้า มองไม่เห็นหน้า มองไม่เห็นหน้าโอ้ยบังฉันทำไมฉันมองไม่เห็นนะ มองไม่เห็นนะคุณครูคุณครูคุณครูต้องแพ้แล้วคุณครูต้องแพ้พ่อแล้วล่ะคุณครูต้องแพ้พ่อแล้วล่ะ ดิ พ่อชนะถูกไหม ลูกต้องชนะคุณครูมาให้ได้นะครับลูก โอเคโดดว่าโอเคหมุนโดดว่านี่หมุนโดดโดดอีกทีนึงถึงโอ้โหนิดเดียวไม่ผ่าน เอาโดดไม่ถึงอ่ะน้องกดกระโดดด้วยหรือเปล่า กระโดดด้วยกระโดดด้วยดิ
เรากดกระโดดแล้ว
โอเค มาแล้วครับเรามาไปกันต่อ เก็บตังค์ก่อน
เอ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะเราต้องกดเหรอ กดแล้วเราจะได้อ๋อจะได้มีอะไรมาลอยมาให้เราขึ้น ไปกันต่อ
ว้า ว ว้าว
เราว้าว ว้าวว้าวตึง ตึงตึง
โอ้ยหนูเจ็บอะไรไปหมดแล้วอ่ะไฟไหม้
โอ้
เขาบอกว่าระวังพายุ
โอ้ย ระวังพายุใช่ อะไรก็ไม่รู้
ว้ายพายุหมุน
โอ้โห พ่อก็เจ็บเหมือนกัน เจ็บไปหมดเลย เก็บตังค์ก่อน
เจ็บไปหมดเลย
เจอลังด้วย
ดูหลัง
เจอตังค์ด้วยไปแล้ว
เจอตังค์
พายุโอ้พายุมันพัดแรงมาก โอ้โอ้ my god โอ้พายุมาจากทางไหนเนี่ย โอ้โหแรงมากระวังด้วยนะครับลูกเอ้าเอ้าโอเคถึงแล้ว อันนี้เขาบอกว่าโอ้ย
โอ้ย
เกือบตกแล้วพ่อ
พ่อรอหนูด้วย
พ่อรอลูกอยู่ครับลูกอยู่ไหนระวังด้วยนะ ระวังกระจกแตกนะครับ ยังไงเราไปทางนี้ เราต้องไต่ช่องไปตรงๆเหรอ อ้าวเขาให้เราโดดลงมา
อุ้ย
โอ้ยนี่เราต้องเล่นเกมวันนี้เหรอเกมเก้าอี้เหรอ เราต้องเล่นเกมเก้าอี้แล้วเหรอ
อยากนี่ หนูนั่งได้
เย้
ยิบ เย้
โอ้พอชนะ พอเล็กตาเดียว
เย้ หนูได้ชนะ
พ่อก็ชนะเหมือนกัน น้องชนะเหรอ
ใช่หนูเก่งมาก
โอเค น้องเก่งพ่อก็เก่งเหมือนกับลูกนั่นแหละ พ่อก็ชนะเหมือนกัน ไปกันต่อทางออก
เฮ้ยมีตังค์
ไหนมีตังค์ด้วยเหรอพ่อเก็บตังค์กันแล้ว เดี๋ยวเอาไปทำอะไรก็บ้างเนี่ย เร็วๆเดินออกกันเร็วๆรีบไปกันเถอะ
เฮ้ยโคคาโคล่าใจ
ลองกินดูก็ได้นะลูกซื้อได้
เรากระโดด
กินซื้อ
สูง
พ่อซื้อแล้วอันหนึ่ง โอ้โหทำให้เรากระโดดสูงเหรอ บันไดไม่ต้องใช้หรอกเพราะเรากระโดดสูง อ้าว ตุยกระโดดสูงไปเพราะว่า กระโดดสูง โอเคพ่อกระโดดสูงขึ้นมาเลยพ่อไม่ต้องใช้บันไดอ้าว ตก เพราะว่าพ่อต้องใช้บันไดแล้วล่ะ เอาบันไดไปวางไว้ตรงนี้ เราก็ขึ้นบันได โดดขึ้นไปโอเคกระโดดขึ้นไปโอเค
เฮ้ยลืมเก็บเหรียญพ่อ
เหรอเก็บด้วยนะพ่อเก็บมาแล้ว
ขอบใจ
ขอบคุณครับ พ่อผ่านมาแล้ว
เอ้า
ระวังตกนะครับ
เรายังไม่ผ่าน
โอเคแล้วค่อยไปครับลูก ค่อยๆมาแล้วครับพ่อรออยู่ ค่อยๆมา
พ่อเก็บเหรียญในตรงนี้เลย
ได้เรียบร้อยแล้วครับ โอ้นี่ไงโอ
เก็บตั้ งค์
นี่ไงน้องมีตังค์หรือเปล่าตังค์พอไหมซื้อปืน
พ่อ
หนึ่ง
ลองหันมาดูหันแล้วก็เก็บ
เก็บไปแล้วครับเนี่ยอันนี้มันใช้100เห็นไหมปืนน่ะ
เก็บตี
พอซื้อ
เย้หนูซื้อได้
ไปลุยกันเถอะ โอ้ยิงยิงไปดิยิงไปดิยิงเข้าไปดิยิงเข้าไปดิยิงเข้าไปเลยยิงเข้าไปเลย เอายิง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 เลยหลบหลบพิซซ่าหลบพิซซ่าไม่ได้กินพ่อหรอกพ่อจูเก่งพ่อหลบเก่งนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะอ้าวอ้าวพิซซ่าพิซซ่า สู้ๆนะครับลูกสู้ๆนะครับลูกพ่อยิงกันพ่อยิงกันสู้ๆนะครับลูกอ๋อ มาเจ้าสู้กันเจ้าขังขยะพิซซ่า เย้
รอหนูแป๊บนึง
ได้ ยิงสูงเลยหรือลูกยิงสูงหน่อย เออยิงสูงหน่อยเออนั่นละ โอเคโอเค พ่อช่วยได้ไหม
ยังไม่โดนหน้าไปเลย
ยิงไปโดนหน้าไปเลย
เย้
โอเคลูกก็ผ่านแล้วเหรอ เย้เก่งมาก
เดี๋ยวเอากระเป๋านี่
แล้วเราไปทางไหนกันต่อล่ะครับลูกทางนี้เหรอโรงเรียนเปิดแล้วเหรอ
ใช่
แล้วเราก็จะต้องเรียกรถโรงเรียนเหรอ
โรงเรียนมาหน่อยโรงเรียนมาเลย
โอเค พ่อขึ้นไปด้วย
พ่อนั่งมาเลยนั่งมาเลย
มันไปได้คนเดียวหรือเปล่าน้องไปก่อนเลย
ไป
แล้วพ่อกฎของพ่อแล้วพ่อก็ไปเหมือนกัน
มีขยะ
แล้วก็เลี้ยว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  หลบถังขยะไปเลยแล้วพ่อกำลังขับรถตามลูกไป ไปเลยไปเลยเราเลี้ยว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  เราก็จะผ่านหรือยังเราน่าจะผ่านแล้วมั้งใช่ไหม
ผ่านแล้ว
อ๋อพ่อมาจอดตรงข้างๆลูกก็เอี๊ย
บ๊ายบาย
โอเค ผ่านแล้วเหรอ
ตึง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 
มาเต้นกันดีกว่าไหม กดเต้นตรงไหนอ่ะ ตรงนี้เหรอ ลูกครับเต้นกันดีกว่า อะไรคือท่าเต้น ไม่ใช่
ตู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  ตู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 
โอเค ไม่เต้นไม่ได้อ่ะพ่อกดไม่เป็น ลูกอยู่ไหนเอ่ยขึ้นข้างบนเหรอ พ่อกำลังขึ้นไปนะครับพ่อกำลังขึ้นไปนะครับ
ปิ้ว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 
ทำอะไร ไอ้ถือปืนทำไมตรงนี้อะไรเนี่ย
ปิ้ว ปิ้วปิ้ว
จะมายิงพ่อเหรอเย้ ถึงแล้ว
ลูก คนที่ไหน
ไม่มีเราเลยเราทำเวลาไม่ได้เร็วที่สุด
เราทำเวลาไม่ได้เร็วที่สุด
โอเค เอาสอนมา หาพ่อเร็ว ใกล้ๆกันหน่อย
หนูชนะ
ใกล้ๆกันหน่อยไอ้เจ้าป้าเจ้าป้า
อ่านมาดูหน่อย มาดูอ่านมาดู
เย่ ดูอะไร อ๋อมันเป็นพ่อหรือเป็นลูก
เป็นพ่อกับหนู
อ๋อเหรอเป็นหนูใช่ไหมโอเควันนี้เดี๋ยวหันหน้านี่ดีกว่า
ปิ้ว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 
หันหน้าพ่อทางนี้เรา ทางนี้ทางนี้นี่
เดี๋ยวยิงพ่อเลย
เอ๊ะ รู้แล้วมาหันมาหาพ่อก่อนเร็ว เร็วเร็วเร็วหันหน้ามาทางนี้เร็ว ไม่ใช่จากตัวละครนะหันหน้าหาพ่ออย่างนี้นี่นี่หันหน้าทางนี้นี่ นี่หันหน้าอย่างนี้ดูพ่อเดี๋ยวพ่อหันหน้าออกอย่างนี้เออ โอเควันนี้จบแล้วนะครับวันนี้โอเคไหม
โอเค
แล้วเดี๋ยวเราไปเล่นเกมอื่นกันนะครับวันนี้บ๊ายบาย
ครับ บ๊ายบาย ตัวหนูหายไปไหนนะ
ไม่รู้แล้ว